ไปงนวยไปทำงานให้กับน้องเล็กได้ครับดือจริงๆเฉันไม่ไปไปแต่งงานฉันไม่ไปแต่งงานได้แล้วจะโค้งตัวไวนาทำไมอีกแล้วคนที่สองอีกแล้วพี่หลีี่หลีไม่ต้องกลัวนะตะกายเท็มาช่วยแล้วมาแล้วลูกมาแล้วไม่ใช่เดี๋ยวพี่ ต้องเจอหนูแม่เดี๋ยววันนี้เจอเลย <c oughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณะคะเก็บชีวิตะะไม่ประวัต <c oughs> ิมิจแกอะปากดีลนะเกินแหมปากดีมีสิจแย่าเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่อยุธยาเลยขอบคุณนะคะเสร็จหรือยังรอแป๊บนึงสิ <c oughs> แหมทำไมล่ะทักช้าเลินนี่หลับไปไหลายรอบแล้วเนี่ยเพิ่งจะออกเนี่ยตั้งเอกออกนู่นร่วมเที่ยงคืน คนเขารอดูน้องเนทอยู่เนี่ยเห็นไหมเวกยังไม่กล้าเแน่รี่ครับจะพาห <ไป S 1> <ะ>งไปไหนจะพาไปแต่งงานจะพาไปแต่งงานเหรอเออถ้งงางั้นก็ข้าศพฉันดาวเรืองไปก่อนดาวเรืองชื่อยูทำไมอะ่ะทำไมดีสิอีกข้าพาจันติราไปแต่งงานเธอจะได้คงรักกับเบงสุบาไงจะบ้าเหรอคนที่จะต้องไปจากที่นั่นก็คือแกไอ้บ้าสิ

เนทเล่นเหมือนเมียพีมากเลยไมเหรอทีวีเขาสั่งมานี่แก้แทนๆหน่อยว่าที่เหรอเนทเล่นกับเนทเราหันมาน้องน้องนะนั่นแหละนั่นเลยแล้วอยากกลับโรงพยาบาลจะไหมไปดิไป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 

นี่มันจะจบยังไ,ไงวะเนี่ย